เงินเดือน12,000อยากหารถใช้ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะคะ ต้องฟังทางนี้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100โลนะคะ วันนี้เนเน่มาพร้อมกับ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ ได้สีขาวสวยๆแบบนี้เลย ใครที่ชอบรถสีขาวต้องมาจับมาจองนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาดูว่าคันนี้สวยงามยังไงนะคะ กระจังหน้านะคะเป็นโครเมียม แล้วก็เป็นเหมือนรังผึ้งสีดำนะคะ ดันโลโก้มิตซูออกมานะจ๊ะที่เป็นโครเมียมแบบนี้ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวค่ะ ตาไฟดวงใหญ่ๆ ใสๆเลยนะคะ ตาไฟเป็นตาไฟโคมไฟแบบ multi-reflector นะคะ ส่วนหลอดไฟเป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนนะจ๊ะลูกค้าจ๋า คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ ไม่ใช่ไฟ daylight ขออภัยพูดผิดนะจ๊ะ คันนี้มีไฟ daylight มาให้แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเนเน่จะพาดูสีรอบคัน ดูความสวยความงามรอบคันนะคะ ว่าคันนี้ลูกค้าน่าจะจับน่าจะจองยังไงบ้างนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นแม็ก RE สวยๆ มาให้เลยนะจ๊ะนี่จ้า แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ คันนี้ได้แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะ ใครที่ชอบรถขาว แต่ว่าไม่ชอบความเดิมชอบความแต่งนิดๆนะคะ คันนี้ได้เลยนะลูกค้าจ๋ากระจกมองข้างนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้อยู่ที่ด้านข้างของตัวกระจกมองข้างนะคะ คันนี้มีคิ้วมาให้แล้วด้วยนะ ส่วนที่เนเน่เปิดกระจกไว้แบบนี้เพื่อจะให้ลูกค้านะคะ ได้เห็นด้านในนะ แต่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยดีกว่านะคะ ให้เห็นด้านในกันสักนิดนึงเอาแบบเต็มๆไปเลยนะคะ เบาะด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังเดินตะเข็บนะคะ สีชมพูน่ารักบองแบว คันนี้มีหน้าจอมาให้แล้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ AUX อะไรพวกนี้ได้เลยแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ นี่และถ้าใครจองรถกับเนเน่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเนเน่ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันเลยนะจ๊ะ คันนี้เป็นตัว 5 ประตูนะคะ เปิดประตูง่ายๆตรงนี้ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้แล้วนะคะ มีที่ฉีดน้ำฝนด้านหลังแล้วเรียบร้อย เสารับวิทยุก็สามารถเปิดฟังเพลงวิทยุอะไรได้ตามปกตินะจ๊ะ นี่จ้ะ เปิดด้านหลังให้ดูว่าที่วางของที่เก็บของเขานะคะ ก็กว้างพอสมควรนะสำหรับรถคันเล็กๆคันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้านล่างว่าด้านล่างนี่นะคะเขาให้อะไรมาบ้าง คันนี้นะคะเขาก็จะเป็นชุดเขาเรียกอะไรนะ ชุดปะยาง นะ มีชุดปะยางมาให้ด้วยนะคะ ใครที่แบบไม่ไหวนะคะ ไม่ไหวสำหรับการยกล้อมาเปลี่ยนเลยนะคะ ก็เป็นชุดปะยางไปเล็กๆ น่ารักมินิมอลสมกับรถมากๆเลยนะคะ มา เดินดูฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งดูผู้โดยสารฝั่งนี้บ้างดีกว่านะคะ นี่ นั่งสบายนะคะ อย่างที่เนเน่บอกว่าเขาเป็นเบาะหนังนะ เดินตะเข็บสีชมพูใครที่ชอบแบบรถสีขาวๆแล้วภายในน่ารักบ้องแบ๊วแบบนี้นะคะ ต้องมาจับมาจองนะคะ ลูกค้าขานี่เลย จะให้ดูพวงมาลัยนะคะสำหรับคันนี้พวงมาลัยได้เป็นทั้งพวงมาลัย power และพวงมาลัย multifunction นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เกียร์อัตโนมัติ เพราะฉะนั้นขับเคลื่อนกันสบายไม่ต้องเหยียบคลัตช์ให้ปวดขานะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้าแล้วนะจ๊ะนี่จ้ะที่ปรับเขาอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถพับกระจกปรับอัตโนมัติได้ด้วยนะจ๊ะลูกค้า หน้าต่างนะคะก็เป็นแบบอัตโนมัตินะจ๊ะไม่ใช่อัตโนมือแบบหมุนๆนะจ๊ะกดก็คือเปิดก็คือปิดตอนนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักนิดนึงลูกค้าจ๋าไปรอด้านหน้าได้เลยนะคะ มาจ้ะ มาดู ด้านหน้ากันหน่อยว่าคันนี้นะคะหน้าเขาสวยหรือเปล่านะคะขออนุญาตล้วงสักนิดหนึ่ง นี่ค่ะเปิดห้องเครื่องให้ดูกันเลยฝากระโปรงสวยๆเดิมๆจากโรงงานนะคะเพราะว่ารอยอาร์คนะคะสติกเกอร์มก.จากโรงงานยังอยู่คันหน้าเดิมๆไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยแบตเตอรี่ดูแลให้เป็นอย่างดีเพราะว่าเช็คทุกอย่างนะคะเช็คให้ทุกจุด รอยมาร์ครอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่นะคะตัวนี้มี ABS มาให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะรีบโทรมาเลยนะคะรีบโทรมาเลยเบอร์โทรเนเน่ขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรไม่ว่าจะเป็นไลน์ขึ้นให้ที่ด้านล่างเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะคะ นี่ใครที่กำลังมองหาใครที่หารถรุ่นนี้ปีนี้นะคะโอ้ยลืมบอกปีหรือเปล่าคันนี้รถปี 2019 นะคะคันนี้เป็น Mitsubishi Mirage 1.2 GLX รถปี 2019 นะคะถ้าหารุ่นนี้อยู่คันนี้มันตรงใจซะเหลือเกินต้องรีบจับรีบจองนะคะเพราะว่าคันนี้มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะและเนเน่จะบอกว่าคันนี้ราคาดีมากๆนะคะราคาตัดสดอยู่ที่ 322,000 บาทเท่านั้นนะคะ 322,000 บาทออกรถใช้เงินแค่0 บาท0 บาทว่ะ0 บาทเพราะคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ทุกคนคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์และผ่อนเริ่มต้นกันอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนเน่ถึงกล้าพูดได้ว่าลูกค้าเงินเดือนที่ 12,000 นะคะสามารถออกรถได้คนเดียวโดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำใครที่อยากได้โปรดีๆรถดีๆแบบนี้นะคะรีบทักเข้ามาหาเนเน่เลยรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ